สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน CounterSide นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีอาวุธเมสกันนะครับอาวุธเมสก็คืออาวุธที่เป็นอาวุธที่ใช้ พี วี พี นะครับอ่า พอดีว่าเลเวลห้าสิบเอ็ดนะครับมันได้ตั๋วสีทองมานี่ครับ อ่าผมก็มีพอที่จะรีได้นิดหน่อยฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะรีอาวุธเมสอันนี้นะครับได้ไหมนะฮะอาวุธเมสอันนี้ของผมนี่เป็นอาวุธอ่า ของคิงนะครับแต่ว่าผมจะเปลี่ยนมันเป็นออฟนอกเป็น cooldown เรามาดูกันว่า ตัวของเรา เท่านี้ครับรีได้แปดครั้งนะครับ <laughs> จะรอดไหมเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงครับไปครับ ครั้งแรกครับแปลกไปแล้วครั้งที่สอง เอิม เออจริงๆ เมตรความเร็วในการโจมตีนี่ก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เย่รอดแล้ว <laughs> ไปใช้มาทั้งหมด หกครั้งนะครับอ่ะแล้วยังเหลืออีกสองครั้งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปรีอีกอันหนึ่งฮะ อ่าเราจะมีอันนึงอยู่เป็นเมสของเสี่ยวหลินนะครับเป็นเครื่องประดับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูว่า อันนี้นะครับ รีได้สองครั้งนะครับ นี่ เราจะรีออฟนี้นะครับดูซิว่าเราจะได้ไหมนะครับเป็น cooldown เหมือนกันครับ เอิมหลบ เอาแล้วกันครับ เอาก่อน เสี่ยวหลินผมไม่ค่อยได้ใช้ตอนนี้ โอเค แบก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  อ่ะพออันนี้เป็นออฟหลบก็เดี๋ยวเอาไปใช้ให้ตัวอื่นนะครับแต่ว่าเรารีออฟในด้วยแล้วกัน อันนี้ อ่า กัน คนปะทะนะครับไม่เอา เอิม ไม่เอาเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นตีแรนเจอร์เหมือนเดิมนะครับโอเคอย่างน้อยผมก็ได้เมสกูดาวอันนี้มาแล้วฮะทีนี้ผมก็จะสามารถ ขโมย อาวุธของคิงออกมาได้ครับเอาอันนี้ เอาไปใส่ให้ซานาเอะนะครับนี่ เอาละครับ ใส่อันนี้นะครับ
좋은 물건이군요.
นี่ครับ
감사합니다.
ผมจะได้ความเร็วในการชาร์จ skill ตอนนี้ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้านหน่วยรบภาคพื้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็กัน damage สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยครับก็ จริงๆอยากได้อันที่สามด้วยแต่ว่ามันก็ รีไม่ออก <laughs> ก็ ไม่เป็นไรครับใช้เอาอันนั้นไปก่อนส่วน อ่าคุณลุง คิงนี่ผมคงต้องไปหาอาวุธอันใหม่ให้แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยไปปรับทีหลังครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สั้นๆเท่านี้นะฮะคลิปยาวสองนาทีเท่านั้นเอง <laughs> กับการรีของครับเนี่ยครับคือ True Content ที่แท้จริงของเกม CounterSide นะทำไมถึงว่าเป็น Content ที่แท้จริงเพราะว่าไอตั๋วเนี่ยมันหาได้ยากมากแล้วก็แพงมากๆนะครับค่ารีก็แพงมากๆเลยฮะกว่าจะได้เซตที่ต้องการออฟที่ต้องการนี่ไม่ง่ายเลยฮะโอเคครับทุกคนก็จบตอนนี้แหละครับสวัสดีครับ